เป็นผลงานของเราเราเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ แต่เป็นลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้น คุณจะต้องไปจดลิขสิทธิ์ คิดได้แล้วทำได้แล้วสำเร็จแล้วต้องรีบจดทันทีนะคะ ไม่งั้นจะถูกขโมยลิขสิทธิ์นะคะ
ลิขสิทธิ์
อ่าชอบถูกขโมยลิขสิทธิ์ไหมคะ
เดียวค่ะ ชอบ
หรือชอบไปขโมยลิขสิทธิ์ของใครไหมคะ
ชอบ
และเราในณขณะนี้เรารู้หรือไม่รู้ว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครหรือเปล่าคะ
ไม่ละเมิด
ไม่แน่เนาะ
แน่นอนว่าเมื่อความคิดสร้างสรรค์นั้นมีมูลค่ามากขนาดนี้ มันจึงกลายเป็นทรัพย์สิน ที่เราคุ้นหูกันว่าทรัพย์สินทางปัญญา แน่นอนว่าเมื่อมีทรัพย์สินก็หนีไม่พ้นที่ต้องมีเหล่ามิจฉาชีพจ้องจะขโมยความคิดที่มีมูลค่าเหล่านี้ ที่เราเรียกกันว่าการก๊อปปี้นั่นเอง เพราะอย่างนี้แหละครับ เราจึงมีกฎหมายลิขสิทธิ์มาปกป้องความคิดสร้างสรรค์ของเราจากขโมยพวกนี้ไงล่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์กันก่อน ลิขสิทธิ์คือสิทธิแต่เพียงผู้เดียวในการกระทำการใดๆกับผลงานที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้น นั่นก็หมายความว่ามีแค่เราคนเดียวที่จะสามารถขาย ให้เช่า ดัดแปลง หรือทำอะไรก็ตามกับความคิดสร้างสรรค์ของเรา บางคนอาจจะคิดว่าลิขสิทธิ์จะต้องจดทะเบียนซะก่อน เราขอบอกไว้เลยว่า ผิดครับ มาเรามาลองทำความเข้าใจกับเรื่องลิขสิทธิ์กับเรื่องของนายคนนี้กันดู นายต้นหนุ่มนักวาดภาพประกอบ มีสไตล์ภาพวาดและ character เป็นของตัวเองชัดเจน ได้สร้างแฟนเพจรวบรวมผลงานให้มีคนมาเข้าชม โดยภาพวาดพวกนั้นก็ไม่ได้มีไว้ขาย นายต้นก็เลยไม่ได้ใส่ลายเซ็นหรือเครดิตไว้บนรูป จนบางคนสงสัยว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เราขอบอกเลยว่ามีครับ เพราะตามกฎหมายลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างผลงานขึ้นมา และภาพวาดของนายต้นเนี่ยก็จัดอยู่ในงานศิลปกรรม ซึ่งจัดเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นายต้นก็จะมีลิขสิทธิ์ภาพวาดของตัวเองไปตลอดชีวิต หรือแม้แต่นายต้นเสียชีวิตไป ลิขสิทธิ์ก็จะมีอายุต่อไปอีก ห้าสิบ ปีเชียวนะ แล้ววันหนึ่งนายตูมตามที่แต่เดิมเป็นแค่คนที่เข้าไปกดไลค์เพจ ติดตามงานของนายต้น เกิดหัวใสนำภาพวาดของนายต้นไปสกรีนลงเสื้อยืดเพื่อขาย เพราะนายตูมตามคิดว่างานของนายต้นไม่มีลิขสิทธิ์ พอนายต้นเจ้าของผลงานมาเห็นเข้า ก็สามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้ทันที หลายคนน่าจะคุ้นหูกับคำนี้ ซึ่งตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์คือการทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่งานต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้ที่ทำจะต้องรับโทษอาญาและจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย แต่ถ้าย้อนกลับไปนายตูมตามติดต่อซื้อภาพวาดของนายต้นให้เรียบร้อยเพื่อมาสกรีนลงบนเสื้อยืดของตัวเองไว้ใส่เล่นๆแค่ตัวเดียว แต่นายต้นได้ไปเจอนายตูมตามกำลังขายเสื้อยืดลายภาพวาดของตัวเองในตลาดนัดซะอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนี้นายต้นสามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกัน เพราะนายตูมตามไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไปขายสักหน่อย แต่พอสืบไปสืบมากลับพบว่าเสื้อยืดที่ขายอยู่ในตลาดไม่ใช่ฝีมือของนายตูมตาม แต่เป็นฝีมือของร้านสกรีนเสื้อที่นายตูมตามไปใช้บริการ โดยแอบก๊อปไฟล์ไปผลิตและขายกันเองเงียบๆ ถ้าเป็นแบบนี้ร้านสกรีนเสื้อก็มีความผิดเต็มๆคนเดียว ส่วนนายต้นก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากร้านสกรีนเสื้อหัวหมอได้ทันที ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะกังวลว่า และที่เรากดแชร์ภาพจากเพจล่ะ จะโดนฟ้องกับเขาไหมเนี่ย เราขอบอกเลยว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดแน่นอนครับ เพราะการแชร์ตามกฎหมาย นั่นก็คือ ติชม วิจารณ์ หรือแนะนำผลงานโดยรับรู้ความเป็นเจ้าของ แต่ถ้านายตูมตามบอกว่า ของผมก็เรียกว่าแชร์ภาพ แต่แชร์ด้วยการตีพิมพ์เป็นหนังสือวางขาย มีรายได้เข้าตัวเองซะอย่างนั้น แบบนี้ถือว่าผิดแล้วล่ะครับ เพราะถึงจะทำตามข้อยกเว้น แต่ขัดต่อผลประโยชน์ของนายต้น นายต้นก็สามารถฟ้องนายตูมตามได้เช่นกัน